สวัสดีครับท่านผู้ชมผมรุ่งโรจน์มานะนะครับวันนี้จะพาท่านมา ชมสะพานรัชดาครับ ตลาดกาดหัวขัวนะครับ ซึ่งวันนี้เขามีงานนะครับ ฉลองครบรอบหนึ่งร้อยห้าปีนะครับ เป็นสะพาน รัชดา ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คแลนด์มาร์คของลำปางจังหวัด นี้นะครับ นะครับดูชมบรรยากาศอย่างนี้เลยนะครับ ฉลอง เป็นสะพานรัชดานะครับ นะครับชมดูบรรยากาศนะครับ เป็นลักษณะนะครับด้านข้างนี้ก็จะมีสะพานคนคนเดินครับตรงนี้ก็มีพวกลำโพงนะตอนตอนเย็นๆเขาจะมีมหรสพดนตรีหลายๆอย่างนะครับ นี่มาชมเที่ยวกันนะครับ อันนี้ถนนคนเดินอันนี้ถนนทางคนเดินนะครับ เดินมาข้างนี้ก็จะมี ก็จะมีแม่น้ำนะครับเป็นแม่น้ำวัง นี่เขาเรียกว่าถนนกงต้านะครับ ข้างล่างบรรยากาศก็จะมีพวกร้านค้าอาหารอะไรหลายอย่างนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับนี่เป็นแม่น้ำ เป็นแม่น้ำลำคลองนะครับ เป็นแม่น้ำลำคลอง นี่ก็จะเป็นเดินไปก็ไปสุดสายเลยนะครับเป็นสะพานรัชดานะครับ นะครับวันนี้เขาปิดถนนแล้วครับเพราะว่าเขามีงานฉลองครบรอบร้อยห้าปี บรรยากาศตรงนี้ก็จะมีเออเป็นแม่น้ำ เป็นแม่น้ำพวกนี้ข้างล่างก็จะมีแม่ค้าขายนะครับ ขายของยาวไปเลยนะครับ ตามถนนริมแม่น้ำวังนี่นะครับ นี่นะครับมันจะมีแม่ค้ายาวไปหมดเลยนะครับ นะครับอันนี้ตอนนี้ผมอยู่บนสะพานนะครับข้างล่างก็จะมี พวกแผงลอย พวกพ่อค้าแม่ค้ากำลังมานะครับตอนนี้ยังไม่ห้าโมงนะครับ เดี๋ยวถ้าตอนเย็นนะเขาก็จะมีงาน อยู่ไปจนถึง ห้าทุ่มประมาณห้าทุ่มนั่นนะครับ นี่ครับด้านนี้เขาจะมี มันเขาเขาเขาก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ากันหลายคนนะครับ นี่นะครับบรรยากาศสดๆนะครับ บรรยากาศสดๆเลยนะครับนี่พาท่านมาเที่ยวตรงนี้นะครับ อ่า ครับในตลาดนี้เขาก็จะขายของ ขายอะไรไปเรื่อยนะครับพวกพ่อค้าแม่ค้า แผงลอยยาวไปเลยนะครับ นี่นะครับบรรยากาศ แดดส่อง เป็นอย่างนี้เลยนะครับ พวกพ่อค้าแม่ค้ากำลังเข้ามานะครับ กำลังจัดแจง ครับ พาท่านมาโดนครับนี้ก็จะมีพวกแผงลอยพวกขายเสื้อผ้าอะไร ต่างๆนานานะครับมีเยอะแยะเลยนะครับ ตอนนี้คนกำลังมาแม่ค้ากำลังจัดของ
ขนาดแค่เราฉีดวัคซีนนี้เรายังร่างกายเรายังผิดปกติ
เขาก็จะขายของครับกำลังขายของตั้งของตั้งแผงลอยนะครับ
ผมอะทุกวันเนี่ยผมเหนื่อยแบบพอเวลาเหนื่อยขึ้นมาหมดแรงเลยนะ
นี่นะครับ
ไม่เหมือนแต่ก่อนเลยนะผมอะ ก็เชื้อของมันครับแต่มันเป็นเชื้อที่เขาทำออกมาแล้ว
บรรยากาศนะครับสดๆนะครับ ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ เออ นี่นะครับ สวัสดีครับ มาแล้วครับนี่พาท่านมาเที่ยวตลาดกองต้านะครับเพิ่งจะมาชมเอ่ยมาชมสินค้าหลายๆอย่างครับนี่ก็เป็นสินค้าราคา
เอ้า โอ้
ถูกๆนะครับเป็นรองเท้ามือสองนะครับเพิ่งเป็นพ่อค้าที่เป็นขาประจำผมเนี่ยนะครับวันนี้ผมมาเยี่ยมเยียนเขาครับ ดูนะครับถ้าใครมีโอกาสมา รับชมได้ครับมาอุดหนุนได้นะครับ ที่ตลาดหัวขัวเอ้ยแต่ที่ไม่ใช่ที่ตลาดกองต้านะครับจังหวัดลำปาง นะครับ ถ่ายบรรยากาศไปแล้วนะครับ สนใจมาได้นะครับรองเท้ามีหลายแบบหลายยี่ห้อนะครับ รองเท้าเกรดเอนะครับ ซึ่งพ่อค้ามามาเปิดประจำครับเสาร์อาทิตย์ เยอะแยะเลยนะครับรองเท้า เป็นไงพ่อค้าขายดีไหม
ก็ เรื่อยๆครับเรื่อยๆพอได้
เรื่อยๆเนาะโอเคครับ
ช่วงนี้โควิด
<laughs> คงโควิดก็คนจะซบเซาไปหน่อยไม่ค่อยมีคนเนาะ
ก็เงียบ ครับ
เออวันนี้ก็จะถ่ายบรรยากาศนะครับ มีสินค้าเยอะแยะนะครับตลาดหัวไอตลาดด้วยพูด ผิดๆอยู่แล้วตลาดกองต้านะครับ
ถนนคนเดิน
เออถนนคนเดินกาดกองต้าซึ่งวันนี้เขามี งานฉลองครบรอบร้อยห้าปีนะครับสะพานที่เขาสร้างมานะครับ เนี่ยดูบรรยากาศสดๆเลยนะครับ มันเป็นอย่างนี้นะครับ โอ้ ดูหารองเท้าหารองเท้าสักคู่ที่ผลงานที่ผมเย็บไม่รู้จะมีหรือเปล่านี่นะหายไปหมดแล้วมั้ง เออ
อ๋อ
มีไหมเดี๋ยวจะจะให้เขาดูสักหน่อย
ที่ อ๋อที่เอา
เออเออเออที่ที่ไปเย็บแล้วยังไม่ได้ขายไง
นะครับ
เออ
เย็บแล้วยังไม่ได้
เป็นรองเท้า เยอะแยะเลยนะครับท่านผู้ชม ต้องการมาอุดหนุนได้นะครับ รองเท้าหนังแท้ๆเลยนะครับรองเท้าเกรดเอที่คัดเลือกมาอย่างดี
อ๋อ
เออ
นี่นี่นี่
เออครับเจอแล้วครับผลงานที่ผมที่ผมเย็บมานะครับนี่นะครับให้มาดูมาเยี่ยมเยียนมาเยี่ยมเยียนนะครับ
เนี่ยฝีมือ
เนี่ย เป็นรองเท้าหนังนะครับรองเท้าทิมเบอร์แลนด์นะครับซึ่งเย็บเย็บรอบตรงนี้นะครับเนี่ยฝีมือของผมเนี่ยนะครับ
ฝีมือสุดยอด
เอ่อสุดยอดนะครับ พ่อค้านี่ติดใจอยู่ที่เดียวนะครับ ที่ผมเอาแกไปทำมาจนทั่วแล้วไม่ถูกใจนะครับ ก็มาติดใจที่ผม
ผมเป็นลูกผมเป็น
เออ
อ่าลูกค้าเป็นสิบกว่าปีแล้วครับ
จะเป็นลูกค้าขาประจำสิบกว่าปีแล้วนะครับ มาเย็บผมประจำแล้วถ้ากันดีนะครับ ติดต่อ คนอื่นมาให้เย็บด้วยก็มีลูกค้าที่มาก็มาหาผมนะครับเนี่ยครับ เยอะแยะเลยนะครับต้องการได้มาได้นะครับที่ลำปาง ถนนคนเดินกาด กองต้าอ่า เยอะแยะเลยนะครับรองเท้า อ้าวแค่นี้ก่อนนะครับพ่อค้าเดี๋ยวผมจะไป หาบรรยากาศสดๆนี่ก่อนนะครับ
ครับครับสวัสดีครับช่างสวัสดีครับ
เออครับนะครับนะดูนะครับดูหน้าดูตาได้นะครับถ้าว่าเปิดเผยไม่ได้เพราะต้องปิดปากครับ <laughs> เพราะช่วงโควิดนะครับเดี๋ยวจะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับบรรยากาศสดๆนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศสดๆ ครับ แล้วก็เขาจะมีขายของเล่นขายอะไรหลายอย่างนะครับ มีเยอะแยะเลยนะครับบรรยากาศ สดๆนะครับ บรรยากาศสดๆเลยนะครับ อืมเขาจะขาย พวกของเล่นเด็กเครื่องอะไรมีหมดนะครับ ครับ ครับ หลายอย่างนะครับท่านผู้ชม เยอะแยะสนใจอะไรมาซื้อได้นะครับที่ตลาดกองต้าถนนคนเดินจังหวัดลำปาง กาดกองต้านะครับ นะครับดูป้ายเลยนะครับกาดกองต้า แม่ค้าจะมีทั้งสองฝั่งนะครับซ้ายขวาขายของกันยาวเลยนะครับ บรรยากาศสดๆนะครับ บรรยากาศสดๆเลยนะครับ อ่ามีทั้งขายหวยขายลอตเตอรี่มีหมดนะครับ ขายเสื้อขายผ้าขายถุงเท้ามีหมดสารพัดนะครับ แล้วมาชมพวก บรรยากาศตึกอาคารบ้านเรือนเก่าๆสมัยโบราณนะครับ นี่ครับ สมัยโบราณสร้างมา หลายปีครับตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองเลยนะครับ อนุรักษ์ไว้นะครับ เป็นตึก เก่าแก่ครับ สมัยสงครามโลกครั้งที่สองแล้วนะครับ ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าแผงลอยมาตั้งนะครับ ตอนนี้เพิ่งห้าโมงอยู่เลยครับ บรรยากาศสองฝั่งแม่น้ำวังนะครับ เวลาห้าโมงจะครึ่งแล้วนะครับ ให้ชมบรรยากาศนะครับ ชมบรรยากาศนะครับวันนี้ตะวันก็จะตกแล้วนะครับ นี่นะครับตะวันก็จะตกแล้วนะครับ บรรยากาศของ ลำปางแม่น้ำวัง สะพานรัชดา นะครับ
ดูแล้วถ้าถูกใจหรือเป็นประโยชน์แก่ท่าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปครับผม